การใช้งานระบบปีนี้เราเพิ่มมาเป็นแปดขั้นตอนด้วยกันค่ะ ปีที่แล้วเรามีแค่เจ็ด ปีนี้เราเพิ่มมาเป็นแปดนะคะ ขั้นตอนไหนที่เพิ่มมาคือขั้นตอนที่หนึ่งเลยค่ะ การเข้าใช้งานระบบด้วยไทยดี ศูนย์สอบจะต้องดำเนินการล็อกอินด้วยไทยดีก่อนนะคะ ถึงจะสามารถเข้าใช้งานระบบ เอ็น ที Access ของเราได้ปีนี้ ทำไมเราถึงต้องใช้ไทยดีในการเข้าใช้ช่วยท่านในการเข้าใช้งาน เพื่อเป็นการระบุตัวตนว่าท่านใดเข้ามาใช้งานนะคะ เพราะว่าข้อมูล พี ดี พี เอ ตอนนี้เนี่ยสำคัญมาก อาจจะโดนร้องเรียนได้ ดังนั้นการเข้าถึงข้อมูลนักเรียนรายบุคคล จะต้องเข้าผ่านไทยดี เราขอความร่วมมือว่าให้ท่านมีไทยดีในมือถือของท่าน เพื่อที่จะเข้าใช้งานระบบ เอ็น ที Access นะคะ เดี๋ยววิธีการลงทะเบียน ทั้งศูนย์สอบและสนามสอบจะต้องลงทะเบียนด้วยไทยดีก่อน แล้วถึงจะเข้าใช้งานระบบได้ เดี๋ยวเราจะเข้ามาเรียนรู้พร้อมกันนะคะ ด้วย เมื่อท่านลงทะเบียนเข้าใช้งานด้วยไทยดีในระบบ เอ็น ที Access เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่สองที่ท่านจะต้องดำเนินการคือสัปดาห์หน้าเนี่ยค่ะ หลังจากนี้ก็คือวันที่ สิบ ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี่ย ท่านจะต้องเข้ามาเพิ่มลดสถานศึกษาในศูนย์สอบของท่านนะคะ โดยท่านเข้าไปตรวจสอบก่อนว่าตอนนี้สถานศึกษาในศูนย์สอบของท่านเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้นเท่าไหร่ และสมัครใจเข้าร่วมสอบกับท่านเนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะคะ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นขอให้ท่านเนี่ยเข้ามาเพิ่มลดให้ตรงกับสถานศึกษาที่สมัครใจสอบในปีนี้นะคะ เพื่อให้ข้อมูลของเราเนี่ยเป็นปัจจุบันที่สุด หากท่านไม่เพิ่มลดเนี่ยจะมีสถานศึกษาเนี่ยค้างอยู่ในศูนย์สอบของท่าน เมื่อท่านค้างอยู่ในศูนย์สอบของท่านเนี่ยจะไม่สามารถกดยืนยันการนำส่งข้อมูลได้นะคะ ทีนี้เมื่อการกดยืนยันไม่สำเร็จเสร็จสิ้นกู๊ดที่ท่านอยากได้ก็จะไม่ได้นะคะ เราจะขออนุญาตตรวจสอบการนำส่ง แล้วก็การกดยืนยันในระบบ ดังนั้นการเพิ่มลดสถานศึกษาในศูนย์สอบจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เป็นอันดับหนึ่งที่ท่านจะต้องดำเนินการทำภายในสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิธีการทำเนี่ยเป็นยังไงกันนะคะ เมื่อศูนย์สอบดำเนินการเพิ่มลดสถานศึกษาในศูนย์สอบเรียบร้อยแล้ว จะเป็นหน้าที่ของสถานศึกษาแล้วค่ะ ที่จะดำเนินการนำเข้าข้อมูลนักเรียนในระบบ แต่ปีนี้ในส่วนของสังกัดสปท.ของเรานะคะ เราได้ไปพูดคุยกับทางระบบผู้ดูแลระบบ ดี เอ็ม ซี เราไปขอข้อมูลนักเรียนชั้นป หนึ่ง และก็นักเรียนชั้นป สาม ที่โรงเรียนได้นำส่งเข้าไว้ในระบบ ดี เอ็ม ซี นะคะ เราดำเนินการนำเข้าในระบบ เอ็น ที Access ให้กับทางโรงเรียนให้เป็นที่เรียบร้อยหลังวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ดังนั้นหลังวันที่ สิบเจ็ด เนี่ย ให้สถานศึกษาเข้ามาตรวจสอบข้อมูลนักเรียนในระบบ เอ็น ที Access นะคะว่าจำนวนนักเรียนที่จะเข้าร่วมสอบกับ N ทั้ง อาร์ ที และ เอ็น ที เนี่ยมีเท่ากับจำนวนนักเรียนใน ดี เอ็ม ซี หรือเปล่า หากน้อยกว่าใน ดี เอ็ม ซี ท่านสามารถเข้ามาเพิ่มข้อมูลให้ตรงกับนักเรียนที่ต้องการสอบในปีนี้นะคะ แต่หากนักเรียนคนใดย้ายออกแล้วหรือไม่สมัครใจเข้าร่วมสอบกับตัว เอ็น ที หรือ อาร์ ที ให้สถานศึกษาลดออกจากศูนย์สอบ และหลังจากนั้นก็กดยืนยันการนำเข้าข้อมูลนักเรียนเข้าสู่ระบบนะคะ การกดยืนยันเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ ดังนั้นท่านต้องแจ้งสถานศึกษาว่าขอให้กดยืนยันการส่งข้อมูลนักเรียนเข้าสู่ระบบ หากสถานศึกษาใดไม่กดยืนยัน ศูนย์สอบเองจะไม่สามารถดำเนินการกดยืนยันข้อมูลเข้าสู่ระบบได้นะคะ ดังนั้นสถานศึกษาทุกศูนย์ทุกสถานศึกษาในสังกัดของท่านจะต้องเข้ามาตรวจสอบแล้วก็กดยืนยันการนำส่งข้อมูลนักเรียนก่อนค่ะ เมื่อการกดยืนยันนำส่งข้อมูลนักเรียนของสถานศึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะดำเนินการจัดสอบศูนย์สอบจะต้องดำเนินการตรวจสอบข้อมูลนักเรียนที่มีอยู่ในศูนย์สอบของท่านก่อนนะคะ ตรวจสอบก่อนว่าตอนนี้มีทุกสถานศึกษากดยืนยันเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า และมีสถานศึกษาใดบ้างนำส่งข้อมูลเด็กพิเศษเข้าสู่ระบบ สถานศึกษาที่นำส่งข้อมูลเด็กพิเศษเข้าสู่ระบบ ท่านจะต้องดำเนินการติดตามนำใบรับรองแพทย์ หรือเอกสารต่างๆที่โรงเรียนจะต้องดำเนินการส่งให้กับท่านก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ระบบเราจะปิดประมาณ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม ธันวาคม ดังนั้นท่านจะมีเวลาที่จะตรวจสอบข้อมูลนักเรียนเด็กพิเศษในระบบก่อน หากสถานศึกษาไม่ได้นำส่งเอกสารใบรับรองแพทย์ให้กับท่านภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ท่านสามารถไปแก้ไขเด็กนักเรียนจากเด็กพิเศษเป็นเด็กปกติได้นะคะ เราจะไม่อนุญาตให้ท่านส่งกดส่งเป็นเด็กพิเศษได้หากไม่มีเอกสารส่งไว้ที่ศูนย์สอบนะคะ ส่วนนี้เอกสารท่านจะต้องเก็บไว้ที่ศูนย์สอบให้เป็นที่เรียบร้อย โดยหลังจากเมื่อดำเนินการเรียบร้อยแล้วก็ขอให้ท่านกดยืนยันการนำส่งข้อมูลนักเรียนในระบบก่อนที่ระบบจะปิดดำเนินการให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าหลังจากวันที่ปิดระบบแล้ว ทางระบบ เอ็น ที เอส นะคะ จะดึงข้อมูลว่าศูนย์สอบไหนยังไม่ได้กดยืนยัน เราจะเก็บเป็นฐานข้อมูลเพื่อที่จะให้ท่านได้นำไปใช้ตอนที่ส่ง Good Practice นะคะ ตรงนี้เรามีหลักฐานยืนยันว่าศูนย์สอบไหนบ้างดำเนินการกดยืนยันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลใจนะคะว่าตรงนี้จะหายไปนะคะ เมื่อท่านดำเนินการกดยืนยันเรียบร้อยแล้ว จะเป็นหน้าที่ที่ท่านจะต้องดำเนินการนำไปจัดสอบในส่วนของ อาร์ ที แล้วก็ เอ็น ที ให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เมื่อการดำเนินการจัดสอบเรียบร้อยแล้ว จะเป็นหน้าที่ของสถานศึกษาค่ะ นำส่งคะแนนนักเรียนเข้าสู่ระบบ เอ็น ที Access นะคะ ซึ่งวิธีการนำส่งเนี่ยสามารถนำส่งได้สองวิธีด้วยกัน ก็คือในรูปแบบของไฟล์ Excel
พี่แหม่มไปซื้อของมา
แล้วก็ในรูปแบบของรายบุคคลนะคะ
เมื่อวานเมื่อวานค่ะ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยค่ะคือการกดยืนยันการนำส่งคะแนนนักเรียนขอให้ดำเนินการให้เสร็จสิ้นตามช่วงเวลาที่ทางสพฐเรากำหนดนะคะ
ก็ก็ร้อนดีเนาะ อืม ไม่ตัดใจไม่สุด พูดเสร็จเรียบร้อย
เพราะว่าเราไม่อยากให้การดำเนินการเนี่ยล่าช้า
ไม่ต้องพูดมากใช่ไหม
หากเกิดความล่าช้า ทางสพฐเราเวลาประมวลผลก็จะเกิดความล่าช้า
ไอ้นี่ดูสวยจัง
การประกาศผลก็ช้าไปด้วย ปีนี้เราจะพยายามให้การประกาศผลเนี่ยทั้ง อาร์ ที และ เอ็น ที เนี่ยแล้วเสร็จก่อนสงกรานต์ เพื่อที่หลายโรงเรียนอยากบอกว่าขอให้เสร็จก่อนวันที่สงกรานต์ได้ไหม เราก็เลยพยายามที่จะขอข้อมูลให้ท่านเนี่ยกดส่งให้เรียบร้อยก่อนที่ตามวันและเวลาที่สพฐเรากำหนดเท่านั้นนะคะ แต่หากท่านใดไม่ดำเนินการแล้วเสร็จตามวันและสพฐเรากำหนด เราจะไม่นำมาประมวลรวมให้กับทางศูนย์สอบอื่นนะคะ ยังไงเราแจ้งในวันนี้ไปให้ท่านได้ทราบล่วงหน้าก่อนนะคะ ขอบยังไงต้องขอให้ท่านเนี่ยติดตามโรงเรียนเพื่อให้กดยืนยันการนำส่งคะแนนนักเรียนให้ตามวันและกำหนดค่ะ เมื่อสถานศึกษากดยืนยันเรียบร้อยแล้วจะเป็นหน้าที่ของศูนย์สอบที่จะต้องมาดำเนินการดูตรวจสอบการนำส่งข้อมูลของโรงเรียนเนี่ยว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ หากการนำส่งข้อมูลคะแนนนักเรียนไม่ถูกต้อง การกดยืนยันของศูนย์สอบก็จะไม่เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ดังนั้นท่านจะต้องดำเนินการกดยืนยันคะแนนของศูนย์สอบให้เรียบร้อยด้วย เพื่อเป็นการยืนยันว่าการนำส่งคะแนนของโรงเรียนเนี่ยเข้าสู่ระบบ เอ็น ที เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ จะเป็นหน้าที่ของสพฐแล้วค่ะ ที่เราจะประมวลผลและก็ประกาศผลสอบให้กับทางของสถานศึกษาและก็ศูนย์สอบได้รับรู้พร้อมกันนะคะ ซึ่งปีนี้ระบบการดำเนินการจัดสอบ เอ็น ที Access ของในปีการศึกษาที่มีการเปลี่ยนแปลงไป ก็จะเป็นด้วยการสองประเด็นค่ะ ประเด็นแรกคือการเข้าใช้งานระบบด้วย N อ่า ระบบ เอ็น ที Access ด้วยไทยดีนะคะ ซึ่ง หนึ่ง user หรือ ศูนย์สอบของท่านนะคะ หนึ่ง ศูนย์สอบสามารถเข้าใช้งานลงทะเบียนได้ สอง user ด้วยกันนะคะ ดังนั้นท่านจะต้องเข้ากลับไปตกลงกันที่ศูนย์สอบว่าจะมีเจ้าหน้าที่ท่านใดที่สามารถเข้าใช้งานในส่วนของศูนย์สอบของท่าน สองท่าน ส่วนของสถานศึกษาก็เช่นกันค่ะ สถานศึกษาจะสามารถเข้าใช้งาน หนึ่ง user เข้าใช้งานได้สองท่าน ท่านจะต้องแจ้งให้สถานศึกษาตกลงกันว่า หนึ่ง user ของสถานศึกษามีสองท่านใดที่สามารถเข้าใช้งานระบบ เอ็น ที Access ของเราได้นะคะ ปีนี้เราจะขอความร่วมมือแค่สองท่านก่อน เพื่อเราจะดูการข้อจำกัดของระบบ เอ็น ที Access ปีนี้เราย้ายเซิร์ฟเวอร์เข้ามาอยู่บนคลาวด์แล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ยังมีข้อจำกัดของระบบอะค่ะ ที่ไม่อยากให้อ่าอยากให้ดำเนินการตามกำหนดตามช่วงเวลาของเราเท่านั้น เพื่อความสะดวกและความลื่นไหลของระบบนะคะ ยังไงขอความร่วมมือท่านพูดคุยกับสถานศึกษาให้หน่อยนะคะ ว่า หนึ่ง user เนี่ยสามารถเข้าใช้งานได้สองท่านนะคะ และอีกอย่างนึงค่ะ ที่แจ้งไว้แล้วก็คือการนำส่งข้อมูลนักเรียน เราจะได้เราจะใช้ข้อมูลจาก ดี เอ็ม ซี เป็นหลัก แต่สถานศึกษาเองก็สามารถเพิ่มลดแก้ไขข้อมูลนักเรียนในระบบ เอ็น ที Access ของเราได้นะคะ เรามาดูการเข้าช่องทางการเข้าใช้งานระบบ ปีนี้ขอความร่วมมือหลายท่านเนี่ยมี N- ระบบ เอ็น ที Access อยู่ในคอมพิวเตอร์ของท่านเดิมแล้ว แต่เราได้ย้ายเซิร์ฟเวอร์เข้ามาอยู่บนคลาวด์ ดังนั้นอยากให้ท่านเนี่ยไปเปิดการใช้งานโดยผ่านสองช่องทางหลักที่เราแนะนำก็คือช่องทางผ่านโดยหน้าเว็บไซต์ของสำนักทดสอบทางการศึกษา หรือช่องทางที่สองคือพิมพ์ ยู อาร์ แอล เป็น เอช ที ที พี เอส colon slash slash n t dot o b e c dot g o dot t h นะคะ หลายท่านแจ้งว่าระบบ เอ็น ที เข้าใช้งานไม่ได้ เพราะว่าอยู่ยังอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เก่าอยู่ ดังนั้นขอให้เข้าผ่านสองช่องทางนี้เท่านั้น เพื่อที่จะเข้าสู่ระบบ เอ็น ที Access ในปีนี้นะคะ โดยเดี๋ยววิธีที่หนึ่งคือผ่านเว็บไซต์ของสำนักทดสอบทางการศึกษาท่านพิมพ์ได้เลยนะคะว่าสำนักทดสอบทางการศึกษาสปท เมื่อพิมพ์เข้ามาแล้วมายังเว็บไซต์ของสำนักทดสอบทางการศึกษา ระบบ เอ็น ที Access ของเรานะคะ จะอยู่บริเวณซ้ายมือของหน้าจอเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะพิมพ์คำว่า เอ็น ที Access ท่านคลิกเข้าไปได้เลย เอ็น ที Access ของเราจะเข้าไปอยู่ตรงนั้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนวิธีที่สองคือ search ผ่าน Google เลยค่ะ พิมพ์ว่า เอ็น ที Access เมื่อพิมพ์คำว่า เอ็น ที Access จะขึ้นคำว่าระบบบริหารจัดการสอบนะคะ ท่านคลิกตรงนี้เพื่อเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้ามาสู่ระบบแล้วจะมีสองระบบด้วยกันคือการอ่านป หนึ่ง และ เอ็น ที ป สาม ท่านเลือกให้ดีก่อนนะคะ จะใช้งานการอ่านป หนึ่ง หรือ เอ็น ที ป สาม หากคลิกผิดหรือเลือกผิดเนี่ย การใช้งานก็จะเป็นคนระบบกันนะคะ ให้คลิกเลือกการอ่านป หนึ่ง หรือ เอ็น ที ป สาม ตามที่ท่านต้องการใช้งานในขณะนั้นนะคะ วิธีการลงทะเบียนค่ะ เมื่อเข้ามาเลือก เอ็น ที ป หนึ่ง เอ็น ที ป สาม และก็การอ่านป หนึ่ง เรียบร้อยแล้ว ให้คลิกเลือกคำว่าคลิกเพื่อลงทะเบียนก่อนเลยค่ะ เมื่อคลิกเพื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ให้ใช้ username และ password ที่ท่านมีอยู่ก่อนหน้านี้นะคะ เข้ามาเพื่อล็อกอินเข้ามาสู่ระบบก่อน เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ระบบจะให้จะมี คิว อาร์ Code ขึ้นมาให้ท่านเปิดไทยดี เว็บแอปพลิเคชันไทยดีก่อนนะคะ เมื่อเปิดแอปพลิเคชันไทยดีแล้วกดสแกน คิว อาร์ Code ที่ระบบได้ gen ออกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นกดปุ่มถัดไป พอกดปุ่มถัดไปเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแจ้งให้เห็นเลยค่ะว่า ชื่อของท่านที่เข้าใช้งานผ่านไทยดีเนี่ยเป็นใคร ดังนั้นให้ท่านเพิ่มอีเมล ส่วนที่หนึ่งคืออีเมลนะคะ ส่วนที่สองคือหมายเลขโทรศัพท์ เมื่อเพิ่มข้อมูลสองส่วนนี้เรียบร้อยแล้ว กดลงทะเบียน และกดกลับสู่เข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ เมื่อการลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อท่านเข้ากลับมาสู่การใช้งานระบบ เอ็น ที เอส นะคะ ท่านสามารถเข้ามาตรงหน้าหลักของระบบ โดยคลิกเข้าตรงเข้าสู่ระบบด้วยไทยดี และก็สแกน คิว อาร์ Code นะคะ เพื่อเข้าสู่ระบบการใช้งานโดยที่ท่านไม่ต้องใช้ username และ password ของโรงเรียนเป็นที่ อ่า เพื่อเข้าใช้งานระบบ เอ็น ที เอส ได้เลยค่ะ ในครั้งนี้ ซึ่งเมื่อดำเนินการล็อกอินเข้าสู่ระบบเป็นที่สองท่าน แล้วเมื่อเวลาผ่านไปท่านแจ้งว่าผู้ดูแลระบบคนเก่าอะค่ะ ได้ย้ายออกไปจากโรงเรียนหรือศูนย์สอบไม่ได้ดูแลในส่วนนี้แล้ว ก็สามารถแก้ไขผู้ที่เข้ามาลงทะเบียนใหม่ได้นะคะ โดยวิธีการนะคะ กลับมาสู่หน้าหลักของระบบ แล้วก็ไปตรงตั้งค่าบัญชีผู้ใช้งานค่ะ เมื่อเลือกไปเลือกตรงบัญชีไทยดีนะคะ เมื่อเลือกบัญชีไทยดีเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถลบผู้ใช้งานที่ไม่ได้ดูแลระบบแล้ว หรือไม่ได้เข้าใช้งานไทยดีในครั้งนี้แล้วนะคะ คลิกเลือกลบออกได้เลยนะคะ คลิกเลือกแล้วก็ท่านก็สามารถเพิ่มการลงทะเบียนใหม่ขึ้นมาเป็นเพิ่มได้ในส่วนของผู้เข้าใช้งานใหม่นะคะ แล้วก็กดยืนยันเพิกถอนการลงทะเบียนค่ะ
พี่แต้ว พี่แต้วเพิ่ม
กดสำเร็จได้เลยค่ะ
user ให้หน่อยครับ
ทีนี้การเข้าใช้งานระบบ เอ็น ที เอส ของเราเนี่ย ครั้งแรกเราจะต้องดำเนินการยืนยันข้อมูลของศูนย์สอบแล้วก็สถานศึกษาก่อนนะคะ โดยให้ท่านกดโอเค เมื่อกดโอเคเรียบร้อยแล้ว สถานศึกษาจำเป็นเลยค่ะ ในแต่ละปีจะต้องดำเนินการแก้ไข ขนาดของสถานศึกษาให้เป็นที่เรียบร้อยก่อน ปีนี้เราแบ่งออกเป็นสี่ขนาดเท่าเดิมนะคะ ขนาดเล็กจะดูจากจำนวนนักเรียนที่มีขนาดจำนวนตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยสิบเก้า คน ขนาดกลางคือนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง เจ็ดร้อยสิบเก้า คน ขนาดใหญ่จะเป็นนักเรียนจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า คน และก็ขนาดใหญ่พิเศษจะมีจำนวนนักเรียนตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ คนขึ้นไป อันนี้คือจำนวนนักเรียนทั้งโรงเรียนนะคะ ไม่ใช่แค่ระดับชั้นนั้น ขอเน้นย้ำว่าทั้งโรงเรียนให้ดูว่าจำนวนทั้งโรงเรียนของสถานศึกษามีจำนวนเท่าไหร่ เลือกขนาดให้ตรงกับจำนวนโรงเรียน เอ่อ จำนวนขนาดของสถานศึกษาของท่านให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญค่ะ คือชื่อผู้ประสานงานคนที่หนึ่งคือใคร เราต้องการขอชื่อผู้ประสานงานและเบอร์โทรเป็นหลัก เพื่อที่เราเวลามีปัญหาอะไรอะค่ะ เราจะได้ประสานงานกลับไปยังหน่วยงานของท่านว่าตอนนี้ระบบของเราใกล้จะปิดแล้วนะ ท่านอาจจะมีข้อผิดพลาดในการนำส่งข้อมูล หรือยังไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลของโรงเรียนในสถานศึกษา สถานศึกษาของท่าน ดังนั้นขอความร่วมมือว่าเบอร์โทรศัพท์อะค่ะ ขอให้ตรง และก็เป็นปัจจุบันที่สุดที่เราสามารถติดต่อได้ เพราะว่าตอนนี้เจอว่าหลายโรง อ่า หลายศูนย์สอบเนี่ยใส่เบอร์มาให้ไม่ตรงกับที่ท่านใช้งานอยู่ ดังนั้นเราก็ไม่สามารถติดต่อกลับไปยังหน่วยงานของท่านเมื่อเกิดความผิดพลาดของการใช้งานระบบได้นะคะ อาจจะทำให้ท่านเนี่ยเสียสิทธิ์ในการ อ่า นำส่งข้อมูลหรือความผิดพลาดในการประกาศผลสอบได้ค่ะ ตรงส่วน เมื่อท่านดำเนินการแก้ไขทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ให้กดบันทึกเพื่อยืนยันการนำส่งข้อมูลของศูนย์สอบหรือข้อมูลของสถานศึกษานะคะ นี้หน้าหลักของระบบ เอ็น ที เอส ค่ะ ปีนี้จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมาก แต่จะมีสิ่งที่จะคอยช่วยเหลือท่านในการเข้าใช้งานนะคะ สิ่งที่จำเป็นที่เราอยากจะพูดคุยก็คือการค้นหา username และก็ password ของสถานศึกษาในศูนย์สอบค่ะ ท่านสามารถค้นหาได้จากเมนูค้นหาผู้ใช้งานที่อยู่ในเมนูแถบหลักของศูนย์สอบของท่านนะคะ ท่านคลิกเลือกคำว่าค้นหาผู้ใช้งานได้เลย เมื่อคลิกค้นหาผู้ใช้งานกดค้นหา กดค้นหาเรียบร้อยแล้วก็จะพบ username และก็ password ของสถานศึกษาที่อยู่ในสังกัดของท่านทุกสถานศึกษาเลย ท่านสามารถดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์ Excel ก็ได้ หากดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์ Excel จะได้ทุกสถานศึกษาในศูนย์สอบของท่าน หรือคลิกเลือกแต่ละสถานศึกษาเพื่อดูแค่สถานศึกษาใดสถานศึกษาหนึ่งก็ได้นะคะ เมนูสำคัญนะคะ เมนูค้นหาผู้ใช้งาน คือการค้นหา username และ password ของสถานศึกษาในศูนย์สอบของท่านนะคะ ค่ะ ส่วนอื่นจะเป็นในส่วนของปฏิทินการดำเนินการว่าช่วงนี้เนี่ยมีการดำเนินการอะไรบ้าง ส่วนที่สองจะเป็นในส่วนของเอกสารธุรการค่ะ ที่เราจะดำเนินการจัดส่งให้กับท่านผ่านระบบ เอ็น ที เอส นะคะ จะมีตั้งแต่ในส่วนของข้อสอบ ไฟล์ข้อสอบจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ไฟล์เอกสารธุรการต่างๆ เราจะมีให้อยู่ตรงบริเวณขวามือของระบบ เอ็น ที เอส นะคะ ท่านสามารถดาวน์โหลดจากหน้าหลักของระบบ เอ็น ที เอส ของศูนย์สอบได้ค่ะ และที่สำคัญค่ะ เรายังมีวิดีโอแนะนำการใช้งานระบบ เอ็น ที เอส ในส่วนนี้ท่านสามารถให้โรงเรียนศึกษาจาก หน้าระบบ เอ็น ที เอส ได้เลยนะคะ เราจะแบ่งเป็น part part ให้ว่าการเพิ่มลดข้อมูลนักเรียนอาจจะดูจากวิดีโอนี้ การนำเข้าข้อมูลนักเรียนดูจากวิดีโอนี้หรือแก้ไข อยากดูแค่ส่วนนั้นก็คลิกดูแค่ส่วนนั้นได้เลยนะคะ เราแบ่งเป็น part part ละ สองถึงสาม นาที เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาทั้งศูนย์สอบและก็สนามสอบในการศึกษาดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ จะขออนุญาต
การประเมินความสามารถด้านการ
เปิดให้ดูคร่าวๆว่า วิดีโอที่เราจัดทำขึ้นเพื่อให้ท่านเนี่ยได้ศึกษา มีประมาณไหนนะคะ
อ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษา
หรือหน้าระบบ เอ็น ที เอส มีทั้งในส่วนของ User ศูนย์สอบและก็สนามสอบนะคะ ไม่ต้องกังวลใจตรงนี้เรามีให้ทั้งทั้งสองส่วนด้วยกันนะคะ และก็ที่สำคัญเลยค่ะ ที่เราทำให้นะคะ ก็คือสถานะ การนำส่งข้อมูลและสถานะการนำส่งคะแนนของโรงเรียนในสังกัดของท่านค่ะ ว่ามีโรงเรียนไหนบ้างนำส่งข้อมูลนักเรียนเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนำส่งคะแนนนักเรียนเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถคลิกจากมุมขวาตรงนี้ได้เลยตรงรายละเอียดนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปตรงรายละเอียดนะคะ จะพบในส่วนของข้อมูลที่มีการนำส่งเข้าสู่ระบบในศูนย์สอบของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถตรวจสอบจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เอกสารที่เราดำเนินการนำขึ้นให้ในส่วนของระบบ เอ็น ที เอส นะคะ สามารถคลิกดาวน์โหลดได้ที่ข้อมูลสนามสอบ แล้วก็ คลิกเลือกข้อที่หกนะคะ คือใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบ สพทสอง ตรงใบสพทสอง ตรงนี้จะมีรายชื่อของนักเรียนที่นำส่งเข้าสู่ระบบให้เป็นที่เรียบร้อยโดยแบ่งตามจำนวนนักเรียนในแต่ละห้องสอบ ถ้าเป็น อาร์ ที ก็จะเป็น ยี่สิบ คนต่อหนึ่งห้องสอบนะคะ ส่วน เอ็น ที เราจะแบ่งให้เป็น สามสิบ คนต่อหนึ่งห้องสอบ ให้เป็นที่เรียบร้อยเพื่อความสะดวกกับท่านนำไปดำเนินการจัดสอบให้กับทางสนามสอบได้เลยค่ะ อีกส่วนหนึ่งคือบัตรประจำตัวผู้เข้าสอบ ปีนี้บัตรประจำตัวผู้เข้าสอบอะค่ะ มีหลายโรงเรียนถามว่าบัตรประจำตัวผู้เข้าสอบนำไปติดโต๊ะได้ไหม บัตรประจำตัวผู้เข้าสอบ คือบัตรเดียวกันกับใบติดโต๊ะนะคะ สามารถทางศูนย์สอบสามารถแจ้งโรงเรียนได้เลยว่าบัตรประจำตัวผู้เข้าสอบ เมื่อปริ้นออกมาจากระบบแล้วนำไปติดโต๊ะผู้เข้าสอบได้เลยนะคะ แล้วก็ให้น้องเก็บไว้เพื่อเป็นบัตรประจำตัวผู้เข้าสอบได้เช่นเดียวกันค่ะ